ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ เลยนะคะ ที่ Snow White กำลังจะมี Live Action นะคะ ก็เป็นอะไรที่เชื่อว่าทุกๆคนรอคอยนะคะ แล้วที่สำคัญก็ดูได้ทุกเพศทุกวัยด้วย
เป็นไงบ้างถึงนี้ได้มา
ก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่การ์ตูนในวัยเด็กจะถูกนำมาทำเป็นภาพยนตร์แล้วก็ที่สำคัญคือได้เสียงพากย์เป็นพี่โบเมลดาแล้วก็พี่นัทมีเรีย
ถูกต้องค่ะ
ไม่งั้นถามความทรงจำพูดถึงสโนไวท์เอาเด็กผู้หญิงก่อนเป็นยังไงบ้าง
กระจกวิเศษ จงบอกข้าเถอะ รางวัลที่หนึ่ง อะไรทำนองนั้น จริงๆ กระจกวิเศษจะบอกข้าเถอะใครงามเลิศในปัตตภี
ทำให้รู้เลยว่าน้ำตาลจำสโนไวท์ไม่ได้
ก็คือเป็นอะไรที่ความทรงจำวัยเด็กเนาะแบบว่าใครใครงามเลิศอะในปัตตภี ฉันน่ะสิฉันน่ะสิตอบเองไม่ต้องรอให้กระจกตอบ
นี่แหละนี่แหละ
ยังไงคะโจพูดไปเลยโจพูดไปเลยค่ะ
ไม่ ไม่มีอะไรครับ แค่บอกว่าเห็นด้วยกับกระจกทุกอย่างเลย
โอเค
รอด
พูดถึงสโนไวท์เป็นไงบ้างน้องสองคน
อะไรนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะสโนไวท์
อ๋อ <laughs> ก็เป็นเป็นเรื่องที่อยากติดตามค่ะ เป็นครั้งแรกของ Live Action ด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออน่าสนใจค่ะ แล้วก็ยิ่งมีพากย์ไทยด้วย ยิ่งพี่โบกับพี่นัทมีเรียมาพากย์ให้ก็ยิ่งอยากฟังมากเลยค่ะเมื่อกี้แอบได้ฟังไปแล้วตอนที่มีเดินแบบก็เพราะมากๆเลยค่ะ
เหมือนกันค่ะก็รอไปฟังเสียงพากย์ฟังเพลงที่พี่โบกับพี่นัทมีเรียร้อง
ค่ะ
ตื่นเต้นมากๆ อยากเจอความอลังการของ Snow White Live Action เลย
ค่ะ
อ่ะขยับเอาเอาฟอนบุ๊กก่อน
ค่ะ
ขยับยังไงขยับได้ไหม
ได้ได้สอบสอบพี่กันฟอนบุ๊ก
ตะโกนตะโกน
ความทรงจำสโนไวท์ของเรา
เสียงดัง
บ้าง
ครับผม
ผู้ชายอย่างเรา
ครับ
รู้จักสโนไวท์ชอบอะไรในสโนไวท์
อ๋อ ก็จริงๆชอบทุกอย่างชอบเพลงเด็กๆ เราก็ดูดิสนีย์อยู่แล้วครับ ก็รู้สึกเออได้ย้อนวัยเด็กดีครับใช่ เพราะว่าจะพาหลานๆมาดูดิสนีย์
ละลานเลยเหรอ
มีหลาน
เองมาดูก็บอกเธอ
เอา
ดูสิบรอบเลยฟอสอ่ะ
คนเก่ง เก่งจังเลยตัวแค่เนี้ยครับผม
อ่ะบุ๊กถ้าพูดถึงสโนไวท์บุ๊กนี่ถึงอะไร
โอ้ยจริงๆบุ๊กว่าคนที่เกิดยุคเดียวด้วยกันนะครับ เก้าสิบ รู้จักสโนไวท์อยู่แล้วครับ ใช่ไม่ว่าไม่ว่าจะเกิดยุคไหนก็รู้จักแหละ ใช่แล้วเป็นการ์ตูนที่แบบเป็นตำนานอยู่แล้วแล้วแบบเขามาทำ live action ก็แบบเออก็รอรอมานานมากๆครับผมก็ยี่สิบ นี้ก็ได้ดูแล้วครับ
ถ้าพี่ถามว่าบุ๊กถ้าอยากให้บุ๊กเล่นสโนไวท์บุ๊กอยากเป็นตัวไหน
บุ๊กเป็นนก
ไม่อยากเกลียดสุดแล้วนะ
มีนกด้วยนะ
ใช่มัน
ฟ้า ขอเป็นนกดีกว่า
อ่า
ใช่ไม่ต้องยุ่งกับใครฟังเรื่องชาวบ้านอย่างเดียว
ดูหน้าเพื่อนหน่อยดูหน้าฟอสก่อนเป็นไงเพื่อนเป็นนกเราเป็นอะไร
ผมเป็นแอปเปิ้ล ฮะ
อยากโดนกินหรือว่า
อุ้ยมียาพิษครับ
อ่าเอามา อ่าจูมาร์ก
ครับ
พูดถึงสโนไวท์ยังไงเราอยากเป็นตัวไหน
ผมอยากเป็นรองเท้าแก้วครับไม่ใช่คนละเรื่องคนละเรื่อง
รองเท้าแก้ว คนละเรื่อง
หยอกหยอกครับเอออยากเป็นเหรอ อะอยากเป็น
กระจกอ่ะบอกเขาไป
อะไรอ่ะ
เปล่าแกล้ง
แกล้งเหรอแค่นั้นเลย
เป็นหนอนไหมล่ะ เพราะว่านี่เป็นแอปเปิลละ
ไม่แต่แอปเปิลมันยังไม่เน่ามันก็เลยไม่มีหนอน
อ๋อโอเค
เป็นกระจกวิเศษแล้วกันครับ คนจะได้เข้ามาอยากถามเราเยอะๆเราจะได้บอกความจริงเขาไป
เออ ว่า
อาจารย์ลองถาม
กระจกวิเศษ
ไม่ใช่
ดีดีดี
เก่งมากเก่งมาก
มา
มาร์กอยากเป็นตัวอะไรในเรื่อง
อยากเป็นตัวอะไรหรอ จริงๆก็อยากเป็นแม่มดเหมือนกัน
โอ้ย
จะได้ส่องกระจกวิเศษทุกวัน
ไปทางนั้นเลย
อ่ะแล้วถ้าพี่มาร์คเป็นกระจกพี่มาร์คลองมองหน้าดิว่าพี่มาร์คจะถามอะไรกระจก
อ่ะดูนี่นะน้ำตาลนี่
อ่ะดูมืออาชีพอ่ะ
มาถึงไงนะเขาเป็นกระจกใช่ไหม
ใช่แล้ว
เป็นแม่มด
ถาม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 กระจกวิเศษ
อ่ะกระจกวิเศษ
ชอบฉันไหม
ชอบจะเอ้ย ไม่ที่อะไรครับ
ยังไงนะคะ
พี่มาพี่ลองทุบกระจกดูไหมพี่ เดี๋ยวมันจะแตก
หนูรอคำตอบคนนี้ดีกว่า
อ่าคาดหวังอ่ะดิว
อยากเป็นอะไรในสโน
อยากเป็นอะไรคะพี่ดิว
คนแคะ
มันเหลือแล้วคนแคร์ป่ะ
อะไรนะ
คนเหมืองคนเหมือง
มันเหลือแต่คนแคร์ป่ะ
เออคนเหมืองแต่ไม่น่าได้นะมิสแคสนิดนึงเพราะสูงที่สุด
มันมีกระรอกไง
เจ้าชายไง
เจ้าชายจะได้จุมพีช
เออเจ้าชาย
เจ้าชายเจ้าชายกระรอกคนแคะอยากเป็นอะไร
สโนไวท์มีเจ้าชายด้วยเหรอ มี
อ๋อ มันมีทุกเรื่องใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่
โอเคครับ
อยากเป็นเจ้าชายไหม
เออ ยังยังไม่อยาก
เนอะ
อ่ะเป็นอะไรนะ
ยังไม่อยากเป็นเจ้าชาย
อ่ะเป็นอะไรอ่ะเหลือกระรอกกับคนแคะแล้ว
กระรอกแล้วกัน
ไหนกระรอกลองสื่อสารกับนกกระรอกลองคุยกับนก
นกอยู่นี่นกอยู่นี่
เอาพี่เป็นนกเหรอ
ลองลองดูสิ
อันนี้แหละวิธีการสื่อสาร
มาแล้ว
กระรอก
มันหมดแล้วมันเหลืออะไรแล้ว เหลือคนแคะ
ไม่แต่ว่าสโนไวท์เขาบอก
ยังไม่ออกปะ ไม่ถามเป็นข้อมูลถามเป็นข้อมูลโอ้ยว่าอุ้ยอยากเป็นอะไร
เฮ้ย
ไปทางนั้นแล้ว
เป็นอะไรดีมันเหลืออะไรบ้างนะ
อันนี้ก็จะเป็นสโนไวท์
จะเป็นสโนไวท์
มันเหลือม้าที่สโนไวท์ต้องขี่
จะเป็นให้ได้จะเป็นให้ได้เลยอะไรเนี่ย เป็นอะไรถ้าเหลือแค่คนแคระแล้วเราก็ต้องเป็นคนแคระแล้ว
ไม่ใช่เหลือเจ้าชายดิวไม่เป็นไง
ไม่ถ้าพี่ไม่อยากถ้าพี่เป็นสโนไวท์ผมไม่อยากเป็นเจ้าชายไง
เอ้า น้ำตาลคิดว่าไงมันเรามาคนละเรื่องหรือเรื่องเดียวกัน
ก็วันที่ ยี่สิบ มีนาคม
เก่งมากเก่งมาก
เราเราจะได้ดูพร้อมกัน
ใช่ครับ
ใครอยากเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูพร้อมกัน วันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้นะคะ ทุกโรงภาพยนตร์บอกเลยว่าภาพแสงสีเสียงจัดหนักจัดเต็มนะคะ ดิสนีย์นะคะเขาขนมาทั้งโห Snow White Live Action รอติดตามค่ะ
ครับ